Hi there, how are you today? Today I'm gonna interview you to know about past simple tense. Are you ready? Let's start now. โอเค วันนี้เราก็จะมาแนะนำ tense ที่เรียกว่า past simple tense ให้ทุกคนรู้จัก Past simple tense จะเป็นการพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็จบลงไปแล้วในอดีต มีอะไรบ้างเรามาดูสิ มีอะไรน่าสนใจอ่า The first the first step, we have to know the structure. โอเค structure ก็คือโครงสร้างของมัน โครงสร้างของมันประกอบด้วย อันที่หนึ่งรูปแบบ affirmative form affirmative คือรูปบอกเล่าให้รู้ว่าเราทำอะไรมาบ้างในอดีต โอเค affirmative form ของเราก็คือ subject plus verb two verb two ก็คือกริยาช่องที่สอง เพราะว่าเราทำมาแล้วคืนไปสู่กริยาช่องที่สองเนาะ เราจะมาดู the example sentences กัน อันแรก the first sentence, She lived in Chonburi last month. She lived in Chonburi last month. เธอเนี่ยได้อยู่ที่ชลบุรีเมื่อ last month ก็คือเดือนที่แล้ว แต่เดือนนี้เธออาจจะไม่ได้อยู่ก็ได้ เราไม่รู้เพราะว่าเรารู้ว่าเธออยู่เมื่อเดือนที่แล้ว โอเคเนาะ Next, we study hard last week. We study hard last week. พวกเราเรียนหนักมากเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว โอเค อาทิตย์นี้ไม่รู้เรียนหนักหรือเปล่า แต่อาทิตย์ที่แล้วนั้นเรียนหนักมาก โอ้เนาะ Next, I went to Japan last year. I went to Japan last year. ฉันไปประเทศญี่ปุ่นมาด้วยแหละเมื่อปีที่แล้ว ไม่ใช่ปีนี้ไปมาแล้วเมื่อปีที่แล้ว โอเค Next, Tom bought a new bicycle yesterday. Tom bought a new bicycle yesterday. ทอมซื้อรถจักรยานคันใหม่เมื่อวานนี้อ่าได้มาแล้วคันใหม่เมื่อวานนี้ การใช้ affirmative form เป็นการบอกเล่าให้รู้ว่าเราได้ทำมาแล้วในอดีต เหตุการณ์นั้นก็จบสิ้นไปแล้วได้ของมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไป next next เป็นรูปของอะไร negative form negative ก็คือปฏิเสธ ปฏิเสธบอกให้รู้ว่าไม่ได้ทำอะไรบ้างในอดีตที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำก็ใช้ verb to do ช่วย verb to do ในรูปอดีตก็จะใช้ did ตัวเดียวอ่ะแต่ถ้าเป็นรูปปฏิเสธก็เติม not เข้าไปเป็น did not รูปย่อของมัน contraction ก็คือ didn't อ่า subject plus did not or didn't plus verb one สังเกตนะ อันแรกจะเป็น subject plus ด้วย verb two แต่พออันที่สอง negative มี did เข้ามาช่วยละกริยาก็คืนสู่ช่องที่ หนึ่ง เหมือนเดิม อ่าแล้วมา let's see the example sentences. The first sentence, She didn't live in Chonburi last month. She didn't live in Chonburi last month. เธอไม่ได้อยู่ชลบุรีหรอกเมื่อเดือนที่แล้วนะ่ะอ่า Next, we didn't study hard last week. We didn't study hard last week. เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เรียนหนักเลยอ๋อ I didn't go to Japan last year. I didn't go to Japan last year. ปีที่แล้วก็ไม่ได้ไปญี่ปุ่นด้วยอ่า Tom didn't buy a new bike yesterday. Tom didn't buy a new bike yesterday. ทอมก็ไม่ได้ซื้อจักรยานใหม่ด้วยเมื่อวานนี้ อ่า นี่เป็น negative form ปฏิเสธ บอกให้รู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วในอดีต ดูรูปแบบต่อไปสิ รูปแบบต่อไปคืออะไร รูปแบบต่อไปเป็น interrogative form interrogative ก็คือคำถาม รูปแบบที่เป็นคำถามเราจะทำยังไง จะเปลี่ยน affirmative เราเปลี่ยนให้ affirmative เป็น negative ละ ต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยน affirmative ของเราให้เป็น interrogative จะถามยังไงเนี่ยอยากรู้ว่าอดีตคุณทำหรือไม่ทำอะไรถามยังไงเนาะ รูปประโยคหรือโครงสร้าง structure ของเราก็ประกอบด้วย did อ่าเราจะใช้ did ช่วย เอา did มาวางไว้ข้างหน้า พอวางไว้ข้างหน้าก็สังเกตจะเป็น capital letter ตัวพิมพ์ใหญ่ plus ด้วย subject plus ด้วย verb one แล้วก็อย่าลืม don't question, uh, question mark don't forget to add question mark in the end of sentence ต้องใส่ question mark ด้วยเพราะมันเป็น interrogative อ่าสังเกตด้วยนะคำกริยาต้องเป็นช่องที่หนึ่งเพราะข้างหน้ามีคำว่า did มาช่วยมันแล้วอ้าวทำยังไง อันดับแรกเลย เอา did ขึ้นมาเลย Did she live in Chonburi last month? Did she live in Chonburi last month? เธออยู่ชลบุรีหรือเปล่าเมื่อเดือนที่แล้วอ่า Next, Did you study hard last week? Did you study hard last week? เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณเรียนหนักไหมอ่า Did you go to Japan last year? Did you go to Japan last year? ปีที่แล้วคุณไปประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่า โอเค Next, Did Tom buy a new bike yesterday? Did Tom buy the new bike yesterday? เมื่อวานเจ้าทอมไปซื้อจักรยานคันใหม่ไหมอ่าเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นการใช้ interrogative เราก็ได้รู้โครงสร้างมาแล้ว Affirmative subject plus verb two negative subject plus didn't plus verb one และนี่ interrogative เป็นคำถามเอา did ขึ้นมาแล้วก็ plus subject plus verb one ใส่ question mark เข้าไป อยากให้นักเรียนนะดูคลิปนี้ทุกวันทบทวนบ่อยๆ นักเรียนจะจำโครงสร้างและรูปแบบต่างๆ ได้ นักเรียนก็จะเอาไปฝึกใช้ฝึกพูดเป็นแนวทางในการเรียนเนาะ เอาต่อไปเมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาทดลองทดลองดูว่าจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันเป็น past simple tense มันก็จะมี signal words หรือว่า clue words ถ้าเห็นคำเหล่านี้แน่นอนต้องเป็น past simple tense อ่าอนุมานว่า past simple tense แน่นอนเพราะมันมีคำว่าอันที่หนึ่ง ago Yesterday, this morning. Ago ก็คือผ่านมาที่ผ่านมาเนาะ Yesterday ก็เมื่อวานนี้ This morning ก็คือเมื่อเช้าเนี่ยอ่าต่อไป Next, last week, last month, last year อะไรก็ตามที่เป็น last last ก็คือผ่านมาแล้ว last week ก็คืออาทิตย์ที่แล้ว last month อ่าเดือนที่แล้ว last year ก็คือปีที่แล้ววู้นะ ต่อไป Next, in the past, in the past, in the past past ก็คืออดีต ในรูปอดีตก็คือ in the past ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ in uh twenty twenty หรือ twenty twenty อ่าเราอ่านไปได้สองแบบ twenty twenty หรือ twenty twenty โอเค เป็นในปี สองพันยี่สิบ มันก็ผ่านมาแล้วอย่างเงี้ย หรือว่า in nineteen twenty อ่า nineteen thirty-one เนี่ย แล้วแต่เนาะ เป็นอดีตที่ผ่านมาแล้ว Next ต่อไป the other day ก็คือ the other day ก็คือวันที่ผ่านมา วันที่ผ่านมาไม่ใช่วันนี้ วันที่ผ่านมาแล้ว นี่เป็น signal words หรือว่าเป็น clue words เป็นคำที่แสดงเงื่อนไขของมันว่า เอ๊น่าจะเป็นอดีตนะผ่านมาแล้วนะคำเหล่านี้นะ Next, we gonna try to do the exercise or practice อ่าเราจะมาทดลองทำแบบฝึกหัดกัน ว่านักเรียนเข้าใจไหมโอเค The first the first choice ข้อแรกเนาะ We บาบาบา to หัวหิน last month ไปหัวหินเมื่อ last month คำมาให้ก็คือคำว่า go go เราจะเปลี่ยนยังไงอ่า Next ต่อไป I study hard yesterday อ่า Next, Tom gave me a book last week อ่าประโยคคำถามแน่เลยพอมี question mark อ่าขึ้นต้นด้วยดูใช่หรือเปล่า Your mother cooked the soup yesterday. อ่า Next, number five is the last choice. My brother didn't อ่ามี didn't เข้ามาด้วยแสดงว่าต้องเป็นปฏิเสธ soccer last week ทำยังไง ติ๊กตกติ๊กตกติ๊กตกนักเรียนลองคิดดูเนาะว่าเราจะมีรูปแบบในการเปลี่ยนกริยาจากช่องที่หนึ่งเป็นช่องที่สองยังไงบ้าง เชื่อว่านักเรียนมีพื้นฐานในการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคมาดูกันสิทีนี้เปลี่ยนยังไงเอ่ยข้อแรก We go to หัวหิน last month อ่าจาก go ก็เปลี่ยนเป็น went อ่าแปลว่าไป go เปลี่ยนเป็น went. We went to หัวหิน last month. อ่า Next, I study hard yesterday ก็เปลี่ยน study เป็นช่องที่สองโดยการเติม ed เข้าไป เปลี่ยน y เป็น i เติม ed ก็กลายเป็น I study hard yesterday โอเค Next, number three, Tom จาก give Tom give me a book last week มีคำว่า last week เราต้องเปลี่ยนเป็นช่องที่สองจาก give เปลี่ยนช่องเป็นสองก็คือ gave. Tom gave me a book last week. Tom นะเอาหนังสือให้ฉันนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว gave me a book last week. Next, ประโยคคำถามคำถามที่เป็นรูปอดีต verb to do ก็ใช้ did. Did your mother cook the soup yesterday? Did your mother cook the soup yesterday? เมื่อวานนี้แม่ทำซุปหรือเปล่าเนาะ Number five is the last choice. My brother didn't play ก็เป็น play เหมือนเดิมมาเพราะข้างหน้ามีกริยาช่วย didn't แล้ว My brother didn't play soccer last week. Okay, are you right? ถูกกันบ้างหรือเปล่าเนาะคิดว่าน่าจะถูกนะ I hope this video is useful for you all. หวังว่าจะมีประโยชน์ Warning คำเตือนเหมือนเดิม เหมือนเดิม Watch this video many times a day. ดูหลาย ๆ รอบแล้วนักเรียนจะรู้จักวิธีการใช้และนักเรียนก็จะ remember จำมันได้นะคะ นักเรียนมีเวลาดูหลายวันออยากให้ดู โอเค It's all for today. See you again next video. See you again next video. Bye bye.